อยู่พี่ หยุ่มน้ำสูบน้ำ อ๋อ เมื่อก่อนมันจังเห็นมุมกว้าง เฮ้ยบ่บอยหยุ่มให้น้องเพิ่นน่ะคอยสิจับให้นี่หยุ่มลงเบิ่งอยู่เจ้าหยุ่มเป็นบ่น่ะเคยหยุ่มน้ำอยู่บ่เจ้าน่ะ
ไว้สีแถวๆนี้
เออโอ้
เนาะพี่น้องเอ้ย
เก่งเก่งเก่ง
อืม
โอ้
น้อยๆก็จะหาเป็นพี่น้องเอ้ย
โอ้ เอ อ
ถือว่าสุดยอด
สุดยอดบ่บอย
แม่น ถือว่าสุดยอด
โอ้ กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเบิดสมองสุบอนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือว่า สิอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเนาะเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียงชัยใจเกินร้อยวีสองเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะคือเก่าคือเดิมภายในพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้ทางบ่าวเวียงเองก็ยังอยู่ทางบ้านนาน้อยเมืองอาจสะพรแข้งสะหวันนะเขตเฮาอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ได้มาทางบ้านทางเฮือนของนางสาวรจนาพี่น้องเอ้ย อ่าบรรยากาศก็อยากครึมๆเนี่ยจักเล็กจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็ มีฝนตกเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ยฝนตกยามแลงเนาะ ก็อาจสิตกห้ำดอกม่วงดอกหยังหั้นนะพี่น้องเอ้ยอ่าเริ่มใกล้สิเข้าสู่ฤดูของ ฝนนะพี่น้องเอ้ย ก็บ่ควันปานใดมื้อนี้ขึ้นมาก็บ่ง่ายปานใดพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวบ่เวียงสิพาพ่อแม่พี่น้องพา เอฟ ซี ฮักแพงเบิดทุกผู้ทุกคนแหละเข้าไปหาทางเพิ่นอีกเนาะเฮาก็เข้าไปหาเพิ่นแล้วคลิปนึงแล้วพี่น้องมื้อเช้านี่เนาะ ครับพอดีว่าทางเพิ่นยังเฮ็ดชาน ชานเฮือนบางล่างถ้วยล่างบวงหั่นน่ะพี่น้องเอ้ย บางตั้งถังน้ำถังในนั่นแหละเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปหาเบิ่งเพิ่นไปไปเบิ่งไปชมกันโอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังตอกป๊อกปอกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวว่าเวียงสิเข้าไปพุ่น เดี๋ยวสิห่อนมกับ ห่อนมกับขนม นมกับขนมไปให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เออ ห่อนมกับขนมไปให้อัน ลูกเพิ่นก่อนเกิดเรื่องจนได้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเฮาให้เพิ่นเข้าสะโลมรถลูกเพิ่นกินรถเจ็บท้อง อ่าบ่สำบายพี่น้องเอ้ย ฮะ
เอ้
บ่ล็อกปอกแป๊กอยู่เด้บัดนี้
อุ้ย
ฮะ
ใกล้ว่าแล้วไหมเนี่ย
แล้วแล้วบ่บัดนี้
ไปแล้วปูบัดนี้
โอ
เดี๋ยว้แต่บนไปใช้น้ำอีกก็ฉีกกระทึกลงมา
เรียบ เรียบ เรียบเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะสบายดีก่อน
เอาเลย
โดย
ไปดิ
เออแต่ พี่พี่พี่ขึ้นมาเทิงก่อน
เฮ็ดทางใดทำทางนี้ มีละกาลงเลย
นอนนะบ่หมอขี้ดื้อ ฮะ นอนไหนติ
ยังมานอนไปที่แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้จะพอจังหวะสมอย อ๋อ อ่าเอาขนมเนี่ย เป็นอะไรเอานะ
นกก้อนนะ
<laughs> เออบ่จักเนาะ อืม ตักแล้วน้ำมื้อนี้น่ะ ตักแล้วบ่น้ำมื้อนี้น่ะ
ตักเล็กเบิ่ง
ฮะ ตักแล้ว โอ้
ตัดแล้วก็ไปเล่นหาเล่นขี้ดอกขี้ดินเล่นเขาปั้นนั่นแหละ
อื มโดย
มันกินเมือกนั้นเอาให้ไปอาบน้ำ
โดย เออสบายดีแล้วน้องรจนะ
บายดี
โดยเออเพิ่นเอานุ่มเพิ่นกินนมอยู่พี่น้องเลย เสียงต่ำๆอยู่หัวผัวเพิ่นปูเดี๋ยวสิไปเบิ่งมุมต้มปูก่อน
สบายดีเด้อ
อ๋อ เนี่ยได้บ่บ่อยเอ้ยบัดนี้ อืมเออมันก็เป็นตายบ่ย่านมันฮักบัดไหนบัดนี้เนาะบ่บ่อย
แม่น
เอาเอาทางเอาหยังขึ้นมาตั้งใช่กับใครแน่อยู่บัดนี้
มันแข็งแรงไงเด้
เออใครแน่อยู่บัด อืม
ตอนนี้เจ้าก็เอาไม้มาตอกคืนเนาะ
คือคือ
กั้นไว้เพราะว่า
ใครอยู่ใครอยู่เห็นหยังก็เป็น
อย่าลูกเต้าตกนี่
บางคนเลยเฮ็ดบ่ได้เลยบางคนน่ะ
นี่แบบแนวมันต่อ
อืม ใช่ดอก ปูมันยังก็มีครบ
เรียบร้อย
อืมเรียบร้อยแล้วบัด ไม่ก็พอหาไป ยังว่าง่ายๆว่ายังหาเก็บไล่อยู่นะไม่เศษไม่หยังเขาถิ่มเนาะ เออมาแต่เฮาถางเอาเติมอีก อ๋อ
มาแล้วได้อายดื้อเลย ให้พ่อเรายุ่งไป มาเฮ็ดงานได้ได้
เอา
อ๋อพี่น้องผู้เพิ่นสีอันนั้น ไปตักน้ำหมูมีผ้าพัน
เออไปดาวพาเขาเนี่ย
ไปลาวเท่าไรลาวผ้าน่ะ
แปดแปดสิบพันนั่นหรอใคร
อ๋อคำลาวนะติ
ดาวก็แปดสิบ
อ๋อซื้อสดกับแปดสิบ
โอ้ย
<laughs> โอ้เนาะเอาไปลาวรถใช่คำซื้อสดกับแปดสิบคำไปลาวกับแปดสิบสามเก้า
โดย
ไปลาวรถ
ขาเท้าเก่าดิ
โดยอ๋อไปเบิ่งไปเบิ่งลูกเพิ่นตักน้ำก่อนย่างไว้แท้นี่บ่บ่อยย่างมาทัน
อย่างท่านเชิญ
พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยไกลเติบเนาะบอล บอลว่าไปตักน้ำโอ้ไก่กินมันน่ะ
ใจกินมันแท้
อืม ไก่กินมันนะพี่น้อง มันเพิ่นตากไว้แบบนี้เลยเนาะ <laughs> เออ โอ้ ลำใหญ่ดีลำมันกันเนาะ
เรางามเนาะ
ลำมักใหญ่พี่น้อง มามา มาแถวบอนเพิ่นตักน้ำ เพิ่นพรบอนเพิ่นสูบน้ำพี่น้อง อ่าพี่น้องเลย อ่า มาหยุ่มน้ำเนาะ อืม โอ้ ปกติแบบว่าเพิ่นมาสิมาใส่มารวมอยู่พี่หยุ่มน้ำสูบน้ำ อ๋อ เบิ่งก่อนมันจังเห็นมุมกว้างเฮ้ยบ่บอยยุ่มให้น้องเพิ่นน่ะคอยสิจับให้นี่ยุ่มลงเบิ่งอยู่เจ้ายุ่มเป็นบ่น่ะเคยยุ่มน้ำอยู่บ่เจ้าน่ะ
ไอ้สีโยหาย
กิกิให้บ่าวเพิ่นยุ่มให้ ลองเบิ่ง
เอามาใช้นะเอามาใช้สีโยหาย
อ๋อ ให้บ่าวบอยยุ่ม โอ้
มันได้อยู่ว่านี่เนาะ โอ้ไป
เขาออกแล้วบ่บอยนั่นน่ะเออ เออโอ้ แห้งเนาะบ่บอยนี่ น้ำลายได้บ่บอย
น้ำลายป่ะ
<laughs>
ของเขารุด
เออเฮ็ดของเพิ่นเพนบ่บอยบ่มีเงิน ซ่อมให้เพิ่นได้ อ๋อสุดยอดสุดยอด
สุดยอดพี่น้องเลย
อ๋อแบบว่าคนในหมู่บ้านนี่เพิ่น มายังนะเฮียลงครึ่งนึงได้นะ <laughs> โอ้ เฮียครึ่งนึงเลยคนในหมู่บ้านนี่เพิ่นสิมาอาบน้ำร่วมกันอยู่นี่เลยพี่น้องอาบน้ำร่วมกันแบบ อ่า เอาใส่อีก
ใช่
เจ้า <laughs> มันเพื่อนออกได้กิน
โอ
บ่เต็มครับ
้
อ๋อ ฮ่าฮ่ามันหันมือนะฮะ <laughs> โอ้เนาะดีทอนบ่แห้งเนาะ มันคำมันลันขึ้นแบบแห้งๆนั่นบ่แห้งบ่บ่อย
แม่นนะแล้ว เพราะว่ามันดันเบาๆอ่ะ
นั่นบ่ไม่คานเจ้าน่ะกิ โอ้
อืม
โอ้เก่งเติบเลย ใส่ถังบางไง โอ้หมอกี้ตัวนั้นก็มาได้ผู้น้องเราฮะ
อืม
เออ เออโอ้
เอาพี่น้องเลย
เก่งเก่งเก่ง
อืม
โอ้
น้อยก็จะหาเป็นพี่น้องเอ้ย
โอ้ เอ อ
ถือว่าสุดยอด
สุดยอดบ่บ่อย
แม่น ถือว่า
ผู้ นี่ว่าอันผู้ผู้อ้ายเพิ่นเนี่ยนี่ไว้อะดิ ป้าตะ ยอดสุดยอด ไว้ไว้ โอ้ย่างจนบ่ทันทางเฮาก็ได้
โอ้ยอย่างไว้แท้หำ
อืม
จนประทันคือพี่น้องเลย
จนบ่ทันเนาะ
มีแต่สิแลนไปน้ำลัง
แม่นแม่น คือว่า
มันหันมาดีเนาะ แข็งแห้งพี่น้องเลย
แฮง
ถือว่าสุดยอด
ไกลเติบได้พี่น้องเอ้ยบ่อนเฮาไปนี่บ่เวียงคือว่าย่างบ่ทันเพิ่นแหละใส่อันกล้อง ย้อนเข้ามาพี่น้องเอ้ย ย่างบ่ทันเพิ่น เพิ่นจะเอาขึ้นเทิงบ่ตั้งไว้เทิงบ่ เต็มเบิดแล้วแต่ตังอยู่รุมน่ะ อ๋อ เฮ็ดแล้วแล้วก็ พอดีเลยเนาะหามน้ำมาตั้งไว้เลยพี่น้องเอ้ย เออ
เก็บไม้ก่อน
เก็บไม้เก็บหยังเขาเมียเจ้าสิมุ่งหลังตัวนี้
แล้วผมเฮ็ดราคาลงมา
อ๋อเฮ็ดหลังคาใช่
แล้วไปซื้อเก่า อืมก็เลยเห็นไม้ตอกตอกลงมาเนาะพอได้กั้นห่มกั้นอย่างไว้
อ๋อ โดยโดยโดย
อืมแล้วก็เห็ด ตรงนั้นอ้อมๆไว้
อ
อืมพอไว้ลูกื
ม
เต้าลงเนาะ อย่าฝนตกพี่น้อง
แม่น ดีคือกันเนาะบ่บ่อยมันจะบ่ได้ร้อนเวลาบัดเฮาล้างถ้วยล้างหยังมันก็บ่ร้อน
แม่
ถ้าว่านั้นมันก็อยากร้อนแน่
แม่น
ไปวันนี้ลงเล่นวันนี้
อ๋อ
หมดขนมแล้ว
แต่ว่า ปัดทุนไปเนาะปัดวะกวาดไปมันสะอาดไปนำ
เบิ่งตะปูนะเด้อเด็กน้อยเหยียบ
อืมแต่ปูแต่หยังเวลานั่นเนาะลูกแฮงบ่มักใส่เกิบซับ คือว่าชื่อให้ได้เกิบก็คือบ่ใส่ ฮะ
บ่ได้ติด
บ่มักใส่เนาะบ่บ่ดึงเนาะ เพิ่นบ่เคยใส่ดอกบ่ใส่
เกือบไปได้
โอ้บ่ดึงเกิบ
ใจเยอะไปดงไปให้ไปนา
ไปหน้าน่ะจังใส่ อยู่เฮือนนี่บ่ค่อยใส่เนาะ
อยู่บ้านบ่ค่อยใช้แล้ว
โอ้ โดยโดย อืม
อยู่บ้านบ่ค่อยใส่ปานใด
ให้ไปหน้าน่ะใส่ อืม
นี่ใช้ผู้คู่เกือบเนาะ ดู
<laughs> แต่พอยังใช้บุเกิบบ่คูเบื้อง
นับนะ ตะกู้เลยแม่
แซ่บบ่หำกินนมนะ
อืม
ไหน
มันหมดขนมแล้วมันให้อีกอะค่ะ
ถามก็บ่เว้า
<laughs>
<laughs> ถามก็บ่เว้านะ
มีขนมกินนะแค่แน่เนาะ
แซ่บบ่หำ
มันหมดตัวนั้นแล้วมันให้แอบอีกอันนี้
ไปน้ำไม้บ่บันไปไม้ผู้นั้นบ่บัน
อืม
ใช่ไหมล่ะ
พาพ่อมาพ่อมายั่วไปไปก่อนเด้อ
อืม
อืม
จะหน่อย
ว่า
มาเลยแป๊บนึงมาเลย
อ่าขึ้นมาทางเทิงพี่ก่อนพี่น้องเอ้ย เออ มาเทิงพี่ก่อน โอ้ชานก็แล้ว หลังคาก็แล้วบ่แล้วบัดนี้ ยังเหลือแต่ว่า ทางข้างหมุงนี่เนาะบ่พอย
แม่น
ข้างประตูบ่มี
เหลือแต่ประตูเพิ่นนี่แหละยังบ่มีเพื่อว่าอยากไปหักไปนี่
อืม อ่าสบายดีกว่าน้องรจนะ
สบายด
โดยี อ่านี่ไม่นะ เดี๋ยวเพิ่นยันเพิ่นบ่ได้ยินเสียง เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ยินเสียง มื้อนี้มื้อนี้เราอยู่เพื่อนเราบ่ได้ไปใช้ผัวเจ้าเนาะ
ถ้า
แม่น
เฮ็ด
เฮ็ดชานนี่แหละอยากต่ออีก
เฮ็ดซาน
อืม
ต่อวางน้ำวางในอีก
อ๋อคือว่าสำเร็จ
ให้มันเวลา
มันลองผลลองเบิ่งบ่ได้มีหม่องหัวล่ะว่าบัดนี้
บ่อายเอ้ย
เออ
บ่ได้รั่วเลย
อืม
มันอยากลองเฮือนใหม่นี้ผลเนาะ
นอน นอนหลับสบายเลย
เออมันอยากลองหลังคาใหม่อะดิอันนี้เฮ็ดแล้วแล้วก็ตกใส่รถ
ล้างขี้ฝุ่นเลย
อืมนั่งในปุ่นอะดิคักๆๆเขาทาแล้วเขาทาแล้ว
ล้างขี้ฝุ่น
เออ ปกติเฮามาบ่ค่อยเห็นเพิ่นอยู่เฮือนมามื้อนี้รถ เห็นเพิ่นอยู่ อืม
มามื้อนี้เพิ่น เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานแหน่ก็เลยไปหาอยู่
เดี๋ยวบ่มื้อนั้นเฮาเดียวไปก็บ่อยากกล้าฮ้อนย่างไปพุ่นย้านมันหักเนาะบ่บ่อย
แม่นนะ
แม่น
อันนี้เอาน้ำขึ้นมาหลายก็บ่หักดอกบัดนี้น่ะ
แข็งแน่
บ่ได้ฮักมันแข็งแรงล่ะ
มันแข็งแรงนะบัดนี้
อยากต่อให้มันคว้างไปพุ่นอีก
อืม
อืม
หาเก็บเอาช่างชีเก่านั่นแหละ ตัวใดเป็นใช้ได้ก็เอาต่ออีก
แม่นั่นแหละพอได้มันกว้างๆหน่อยเนาะนึง
แม่น
อ๋อก็ต่อออกไปสั้นบ่ ต่อออกไปสั้นม้างทะลวงให้มันกว้างมันก็ยังไล่ได้ตัวนี้
เฮือนไฟเนาะ
ผากระจาดตัว
มันอุกบ่มีไม้นี่แหละหาย
อ๋อมันบ่มีไม้
มาคำว่าได้เก็บ
มีบ่มีไม้บ่มีเช่านี่แหละ
อ๋อคำได้เก็บไม้เก็บหยังไว้ใช้อยู่เนาะ คำไพ่บ่ใหม่บางหันคือสีนั่นอยู่เนาะ
เออคือสิได้อยู่ดอกอ้าย
อืมไปใหม่ไปก่อน
มีชำนี้ชำนี้ล่ะเฮาเก็บ ครัวเราเก็บนั่นน่ะ
โดยโดย
ไหม้หมดน่ะ
อืม
พอได้มาปู
หากเจ้าเจ้านั่นบ่ได้มีอาการหยังบ่หลังจากเข้าน้ำเกลือมัน
บ่อ้าย กินข้าวก็แห้งหลายเติบบัดนี้กิน
อ๋อ กินข้าวแห้งหลายกว่าเก่าอีก
แม่นอ้าย้
โอ
โอ้มีอาหารเลยปลา
แล้ว
ปลาก็มีแหละเนาะ
นิลนั่นแม่นอ้าย
มีอาหารมีหยังกินข้าว
กินข้าวแซ่บบัด
กินข้าวเหนียวเนาะ
มีเหือมีแห้งขึ้นหลาย
โดยโดย
คันบ่มีอาหารเนี่ยโอ้ยกินบ่อยาก
เติบแล้ว
ข้าวเจ้านี่บ่ได้เฮ็ดบ่บ่ได้ใส่บ่น้ำนะ
หลายปานใด บ่ได้อ้ายเฮาก็อยากกินน้ำมวน
โอ้อยากกินอยู่ข้าวเจ้าก็
มันบ่มีแนวมันอ้าย
อ๋อข้าวเจ้ามันแพงเนี่ยเนาะ
แม่นอ้าย
ข้าวเจ้าอยู่ประเทศลาวเฮานี่มันแพง
โลหนึ่งชาวปลายพันพุ่นละ
ชาวปลายพันกว่าแพงกว่าข้าวเหนียวอยากครึ่งต่อครึ่งพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น เฮาก็อยากกิน บ่ได้กินเลยเฮามา
มาอยู่ลาวนี่
อยู่ประเทศนี้บ่ได้กินเลยข้าวเจ้านั่นนะ
อ๋อแต่อยู่ไทยพุ่นน่ะกินบ่ข้าวเจ้า
กินตลอดเฮา
โอ
กิ้นก็ต้องมีอาหารมีอย่างนี้แหละมีน้ำมัน
อาหาร
โดยโดย
หมูมีช่างนี่แหละมีผักมีหญ้า
อ๋อมื้อนี้เนี่ยน้องน้อยเพิ่นบ่สำบายเด้อบ่ได้เอานอนที่นอนเนาะ
แม่นนอนบ่ได้อ้ายเอ้ยบ่อยู่เลย
ได้เอา อ๋อ
เฮาก็จนบ่ได้นอนเมื่อคืนนี้ก็ได้
ต้องเอานอนอูแบบนี้พี่น้องไกวไปไกวมาเพราะว่าเพิ่นบ่สบายมื้อนี้
แม่น
อ่า
นอนตื่นไล่
อืม
ตื่นดุเลยมื้อนี้
อืมน้อยหนึ่งตื่นน้อยหนึ่งตื่นเนาะ
แม่นอ้าย
เป็นน้ำอากาศในบ่เนาะ อากาศมันร้อนแล้วหนาวแล้วฝนตกแต่ช่วงนี้นี่
มัน มัน มันเปลี่ยนเนาะอากาศมันเปลี่ยนไม่ว่า
อืม โดยๆได้เท่าไดไปแย่ไข่หมูแดงมื้อนั้น
บ่มื้อนั้นบ่มื้ออ้าย
โดย
ถามบ่ได้ชาวพันอ้าย
อ๋อได้สามพัน
พอได้
นั่นแหละเฮาว่าหมดมือมันบ่ได้ฮอดเชนเฮา
อืม เนาะ
อืม
ในมื้อสิบมื้อเช้านี่ปานนั้นสิว่าอย่างนั้นเนาะ
มือนี่ก็จนหมดเลยนี่ <laughs> เราก็ได้หมดแดงครบ
เออ
แม่นั่นแหละ
แมงแคงนี่หาตอนเว้นบ่ได้บ่
บ่ได้อ้ายเอ้ย หาตอนกลางคืนพุ่นแหละ
โอ
อัน้นั้นล่ะเฮาว่าเมื่อวานนี่เป็นหามาบ่เห็นอ้ายเลยย่าเฮา
อืม
หามาให้อ้ายเมื่อวานเนี่ย
โดยโดย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเทื่อหน้าเทื่อในถ้าขึ้นมาพ้อพุ่นแหละเดี๋ยวสิ
อ๋อ
ซื้อซอย อ่าลูกเพิ่นกับพี่น้อง
บ่อยากอยู่ได้อ้ายเอ้ย
เออเพิ่นบ่สำบายเนาะ
แอบ
เออมันยาก
มันบ่สำบายนำกะโต
บทสไลด์ในกระโตเพิ่นนั่นแหละ
โดย
อันนั้นล่ะเฮาว่าชัก ชงชโลมนี่บ่ถูกเขาบ่ฮู้จัก
อืม
เฮ้ย
อ๋อเพิ่นไปตั้งน้ำบ่
กังเว้นบ่
แม่น ภาคแล้วแน่ภาคบักตวงแน่นั่น
ต้องผากเอาบ่น้ำ
ภาคเอาไอ
โดย
อ๋อ เพิ่นก็ฮับเพิ่นก็ฮับอยู่ติ
โอ้ลาน
อ๋อหลานเจ้าภูมิมุงสังสีซอย
โอเคฉัน
ขับรถไทยนั่นแหละ
อ๋อ
หันลานบ่ไปบ่ได้พากเขาเขาให้
อ๋อ ไปยืมรถไถเขาเจ้าบ่
แม่นไอ
อืม เออต้องไปเอาน้ำอยู่พุ่นเนาะ
แม่นไอ
ผัก
อ๋อ
เมื่อยกินแล้วน้ำมันนี่ก็ได้
อืม
มันกินบ่แล้วเนาะมันจางว่าซั่นซะ
น้ำจะพูดมันเป็นน้ำแบบไหน
น้ำเชฟนี่แหละไอ้น้ำคำนี่แหละ
น้ำน้ำคำว่ามันออกบ่อบ่
น้ำคำ
แม่นไอ
อ๋อ
อืม โดยโดยโดย
แบบมันไก่บ่
ลงทางวัดพุ่นเลย
อ๋อ
ไปทางวัดนั้น
ว่าแม่น้ำเช
บ่ได้หาย น้ำคำนี่แหละ
ขุดมันเป็นน้ำสางบ่หรือว่าเป็นอะไร
ขุดน้ำช่างนี่แหละขุดแล้วเขาใช้ท่อเอาเขากองเอานั่นนะ
โอ้ใส่ท่อเอา เลย
อืม
กินน้ำไก่กัน
เพิ่นบ่สำบายก็โตเพิ่นหมอก็คงสิอยาก แนะนำแท้เนาะเออคำว่ามันผิดมันหยังเนาะ
พาไปไปตรวจเบิ่งเนาะ
ว่ามันเป็น จะพาเพิ่นไปอนามัยอะนะ
อืมไปอนามัยเนาะเมืองตอน ไปตะเวนกลางคืน
โดย
นอนได้แป๊บหนึ่งตื่น
ที่นอนนี่แบบว่าที่นอนนี่แบบมัน ของเจ้าน่ะบ่ได้มีบ่เจ้าน่ะ
มี อันหนึ่งอันน้อยๆนี่แหละ กระชาติตัวนี้ล่ะเอาเข้าไปพุ่นละ
อ๋อ อ๋อ บัดยามตอนเว้นออกมานอก
แม่นนะ
ยามกลางคืนน่ะเข้าไปปูพุ่น อ๋อโดยโดย
อื มที่นอนเพิ่นก็ยังบ่มีที่นอนบ่คู่กันว่าได้จัง
อืม คือว่า เด็ดเนาะบ่บ่สำเร็จภารกิจแบบอัน
แม่น
สังกะเสาะกะสีสังคายังโทว่าตัวลบน่ะมันบ่ทันเนาะเพิ่นเลยเอา ตัวเก่าลบไปเลย
แม่น
ผลทำ
อันนี้แบบมันน้อยมันความคว้างนั่นไอ
อืม
อ๋อของความมันบ่
ตัวนี้แบบมันใหญ่
โดย
เวลาลบบ่
แม่นนะ
อ๋อตอนมุงหันสังกะสีเพิ่นบ่ได้สูดขึ้นมาจอดกันเนาะ
แม่นนะ
มันได้กวบบ่หุ้ม
อื
โดยโดยโดย
ม
อ๋อ
ก็เห็น
อย่างน้อยอย่างหยังแน่
นั่งลงละ ไปใช่แล้วน้อง
แต่น้ำอ้ายผู้นั้นบ่
เบิ่งนี่เล่นอยู่นี่ไอ้ นี่
อ๋อ
อื
โดยโดย
ม
ยามมันเอฟก็เอฟหมดมือหมดเว้น
อืม เนาะ ยามแอบก็แอบแล้วอลีผู้น้อยผู้นี้ คือหมู่
อืม ใช่
ผู้นั้นสบายเนาะผู้หนึ่งอะเนาะ
ยั่วมันนั่นแหละ
หมอน่ะเนาะ
บ่ได้เราบ่ได้ดื้อบ่ได้ได้หมอนั่นนะ
นั่นนะยังชื่อไปทางก็ผู้นั้น
เท่าเปิ้น
ถ้าเปิ้นน่ะบ่ดื้อเด้อผู้น่ะ
แม่
ประมาณนี่ก็ ที่บ่ได้ค่อยเห็นอยู่นำหมู่จะไป
บ่ได้ลักไล่ดอกเรานั่นกินข้าวแล้วแล้วก็เราไปเลย
อืม ไปโลดเนาะ
แม่
อ๋อเท่า
บ่ได้ดื้อดอก
เนอะ
เท่าเปิ้นเท่าผัดเท่าเปิ้น
เฮาช่างหาบน้ำแล้วก็หาบแล้วแหละเรา
เท่าเท่าหยังก็ผู้ดื้อนี่
อันนี้บ่เท่าจัดเขาเอิ้นน่ะแม่น
แม่ เท่าจัด
แต่ว่า
<laughs> โอ้
คนหมู่บ้าน
จะจัด
จัดตลอดเนาะ
นี่แหละเอิ้นนะ
โอ้จัดตลอด
มีแต่ให้ก็ให้อู้
จัดสมชื่อดิ
หมดมือหมดเว้น
<laughs> นี่แต่ให้อย่างเดียว
คันบ่ได้แล้วแห้งกระเต็กเฮา
อืม เลยเลย
นั่นละเฮาเอาจึงให้พ่อเรายั่วไปเล่น
เออ
อืม
คันอายมาแล้วเอาเราได้เฮาอ่ะ
บ่ถือกันเนาะ
<laughs> อืม ระวังแต่เล็กตะปูนะยันเด้อ
เฮาก็เก็บยังบ่ทั่วอยู่ได้นี่ได้
นั่น ยัง ยังดีเท่าว่าบ่มีแก้วมีหยังได้นี่
แม่น
แก้วเขาบ่มักใช้เกิบแบบนี้เป็นแก้วเป็นหยังแตกเนี่ยพอแฮง
โอ้ตาดุงเมีย ตาดุงไหม
อืม แต่เพิ่นเว้าไปทางกันพี่น้องไง <laughs> เออ
มันอะไรมาใหญ่
เออ
ข้อยก็เว้าไปซื่อ
อืม มันชื่ออันตัดมาเฮ็ดตังบ่
เฮ็ดเช่าเฮือนตั้งนี่แหละอ้าย
อืม
คันมีเลื่อยมีหยังเนาะ
อืม
คันมันอยู่นอนอยู่แบบนี้แบบมันอยู่แบบนอนอู่แบบแป๊บหนึ่งเชียวนอน
อ
อ๋อื
ม
บ่ได้ปะเลยเมื่อคืนนี้เฮาจน
น้อยๆบ่สำบายแบบนี้แหละ มันต้องให้
แม่น
บ่ได้นั่นเลย
พ่อแม่ ให้แม่อุ้มมันหยังตลอดนะบ่สำบาย
คันว่าปะแล้วแป๊บหนึ่งชื่อเราให้
โดย
อืม
มันบ่คืออัน อ่าเด็กปกติแบบมันอยู่ปกติเนาะ
แม่น
ก็เลยแบบว่าอันนั้นแน่อืม เมื่อมื้อนี้ก็
เมื่อคืนนี้ก็เฮาจนนั่งรับเฮา ชงชโลมแน่ช่างนี่ เฮาก็เพิ่งทอดเมื่อเช้านี่แหละ
โดย อืม
อ๋อ
บ่เห็นมันหยุดแล้วก็ย่า
ใส่ตอนคืนบ่ใส่น้ำเกลือน่ะ
แม่นอาย
อ๋อเข้าเข้าตอนคืน อืมเพิ่นมาให้ข้าวให้ตอนแลงน่ะมันนานเบิดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้น่ะเพิ่นบ่ได้มาเบิ่ง
นานหมด บ่ได้มาเบิ่งเลยทอดออกเลย
อ้าวตอนถอดเพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่งบ่
บ่
อืม
ใส่ให้แล้วนะคือว่าแล้วนะบ่
แล้วเลยแหละหาย
อ๋อ
เขาก็บอกทมวนน่ะทอดแบบนี้เด้อแบบนี้เด้อ
มันบ่คือบ้านเฮาเนาะ
แม่น
บ้านถ้าว่าอยู่ในบ้านของบ่เวียงนี่เพิ่นสิเที่ยวมาจอบมาจอบมาจอบมาสองชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึงเพิ่นสิเที่ยวมาจอบตลอด
มาจอบเบิ่ง
บ่ได้เที่ยวได้อาย
อ๋อบ่คือกันเนาะ
ปะเลยได้ เอาเงินให้แล้วก็เขาเปิดอาดลาดแล้วนะ
โอ้ยเอาเงินไปแล้วเปิดตลาดเลย
เอาเงินแล้วเปิดอาลาดเลยสิ
เออ
อ๋อบ่คือกันนะดีแพทย์หมอกับพี่น้องเอ้ย อยู่ทางบ้านเฮาชั่วโมงสองชั่วโมงนี่เพิ่นสิมาจอบแล้วก็
แม่นเพิ่นสิมาเบิ่งมาจอบ
มาเบิ่ง
แม่นว่า
ถามอาการเฮาเนาะเบิ่งจะลมว่ามันแล่นหรือบ่แล่นหั้นแหละเพิ่นก็
แม่น มันแม่นมันไหลน้ำมันไหลน้ำมันหยดแห้งหยดข่อยว่าประมาณใดแม่น
เลย อันนี้เราเอาเงินให้แต่เปิดอาลาดเลย
<laughs>
บ่ไล่หยังเลย
เปิดนั่นนะ
อ๋อถอดก็ถอดเองอีก
เพิ่น
ถือว่าผู้บ่หอกผู้หานผู้บ่กล้านี่ไผสิถอดให้ซะ
ผัวเฮานั่นแหละถอดให้
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เราก็นั่งเผานั่นแหละเรา
เออ
อืมนางเฝ้าเมียน
ก็ได้ นอนอยู่นี่ละเฮา
อืม
มันยากห้อยไว้นี่ละ
นอนอยู่นอกนี่นะเมื่อคืนนี่น่ะ
แม่น
อ๋อนอนอยู่นอกห้อยอยู่นี่เลย
อันนี้แบบให้แน่พี่หังแน่ครบหมด
คือว่าแหละนอกกับในก็ซ้ำกันเนาะบ่บ่อย
มันซ้ำกันนั่นแหละเอาเวลานะเพิ่น
อืม เพราะว่าบัดบัดยามยามฝนตกแห้งๆคำมันล่มในเปียกอยู่บ่แถวนอก
เออเปียกละไอ
อืม
เปียกหมดเลยเพราะว่า
เออมันชาดมาดิ
ต้องหาไฟต่างขังเนาะต้องหาผ้าต่างไฟผ้ายางมาขังมาอ้อม
แม่นอันนี้มันก็แบบ มันลุบด้วยทางกลางบัดทางนั้นมันมันก็สิไหล
โอ
มันก็เฮือนเพิ่นมันสิลุบทางกลาง
้ มันบ่ซ้ำกัน
แม่น
เลยเลยอืม
เปียกหมดคันว่าเพิ่นบ่ใช้ฝาใหม่นี่แฮ่งสิกว่านี้
ว่ามันก็
กลัวนี้ละไอเปียกหมดเลยนี่
เออ <laughs>
อยู่แทบบ่มีวันอยู่
อันนั้นละเฮาว่า
อืม
บ่มีบ่อนคันพ้นมาแล้วบ่มีบ่อนอยู่นั่งอยู่ซื่อบางเทื่อก็ปบ
ต้น
โอ้
เฮือนแม่ย่า
อื
โอ้
ม
ถ้ามันลมแห้งอะนะ
มาปีกายนี่ก็เฮานอนอยู่นาเปิดหมดเลยนี่
อืม
หลังคานี้
เปิดทางพุ่นผักกระเตบนี่ก็เปิดหมดเลย
โอ้ ลมพัดนะ
แม่นไอ้ลมลมมาเร่งปีกายนี่
อ๋อลมลมแห้งโพดเนาะหน่อยหน่อย
ย้าน
ขนาดก็เฮือนผู้บ้านก็เตกหมดกระเบื้องนั่น
อ๋อ
ไปหมด
โดยโดยโดยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่อีกในคลิปหน้าเนาะ
แม่นแม่น
นี่ก็สิได้ขอจบคลิปลงไว้ก่อนพี่น้องเนาะพอในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องอ่าสบายดีก่อนทางน้องรัตนาให้เพิ่นกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยโดย
ไปดิ
โอ้ยสบายดี
โอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยก็ให้เพิ่นกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นพักกินข้าวก่อนเพิ่นเฮ็ดอันอันนี้แล้วแล้วเพิ่นกินข้าวกินหยังเนี่ยเฮาก็สิได้ขอจบคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะยังขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แพงเบิดจุกูทุกคนคือเก่าคือเดิมพี่น้องไอ้ที่ว่าเขามาเบิ่งมาชมเนาะคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบบุญขอบคุณนั่นแหละเนาะที่ว่าเขามาตีชมในหลายก็แล้วแต่พี่น้องอ่าถนนหนทางพี่น้องเมืองในต้นไม้ก็จนแดงพี่น้องเอ้ยอ่ามันบ่ง่ายยังดีแต่มันบ่ง่ายปานใดมื้อนี้ก็ว่าสิฮ้อนก็บ่ฮ้อนก็บ่ปานใดก็ธรรมดาพี่น้องเอ้ยฝนตกมื้อเช้านี่เนาะคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง